หลวงพ่อเป็นยังไงบ้างครับ
ก็พอไปได้ พอไปพอมา ยังเดินได้สบายสบายอยู่ ยังไปได้มาได้ ก็ถือว่าดีนะนี่ บรรยากาศดีมากๆในภูเขา ที่เต็มไปด้วยบรรยากาศที่ดูสวยงามธรรมชาติที่แท้จริงของชีวิต ไม่เคยอยู่แต่ในเมือง เคยอยู่แต่ในหมู่บ้าน ที่เต็มไปด้วยสารพิษ พอเรามาเดินอย่างนี้นี่ มันเป็นสถานที่ที่มันบรรยากาศมันยังดีอยู่ ธรรมชาติย้อนกลับไป50 ปี 60 ปียังพอมีให้เห็นอยู่ ป่าเขาลำเนาไพรนกหนูปูปีกก็ยังมีเห็นอยู่ ต้นไม้ให้ความร่มเย็นก็ยังมีอยู่ดอกไม้ก็ยังให้ความสวยงามนกก็ยังให้เสียงเพลง ก็ยังมีให้เราได้ยินอยู่กระบวนการธรรมชาติ สร้างสรรค์ให้กับมนุษย์ แต่บางทีบางครั้งมนุษย์กลับไม่ได้เข้าใจตรงนี้ เราไปทำลายธรรมชาติ ต่อไปแผ่นดินก็จะไร้ต้นไม้ กลายเป็นทะเลแล้งแดดจะเผาแผ่นดิน มีแต่ดินบ่มีไม้ดินสิไงเป็นผง บ่มีดงดอนบังสิเกิดเป็นทะเลแล้งสายทาราสิเขินแห่งแสงสุรีสิหอนจี ชีวิตสตำเสือกสิสูญสิ้นดอกเผ่าพันธุ์ ต่อไปอนาคตข้างหน้า เหล่าสัตว์ต่างๆไม่มีที่อยู่ที่อาศัย ก็จะสูญพันธุ์ไป ช้างก็จะมีเฉพาะในกระดาษ เขียนให้รูปให้ลูกหลานเราได้รู้ว่านี่คือรูปช้าง จะมีตัวที่เขาได้เห็นกันเป็นเพียงรูปปั้น เพราะความเปลี่ยนแปลงของโลกคือขบวนการธรรมดานั่นแหละ อนิจจังทุกขังอนัตตาโลกก็เช่นเดียวกัน ถึงเวลาใช้งานก็ต้องแตกสลายชีวิตคนก็เช่นเดียวกัน เมื่อใช้มาถึงเวลาก็ต้องแตกสลายคืนสู่ดินคืนสู่น้ำ คืนสู่ไฟคืนสู่ อากาศหลายๆอย่างขบวนการของมัน ได้ข้อคิดจากธรรมชาติ ได้ข้อคิดหลายๆอย่างจากการมาเดินธุดงค์ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ชีวิต เคยพูดให้ฟังบุญฟังเข้าทางหูบุญดูเข้าทางตา บุญภาวนาเข้าทางใจบุญกล่าวไหว้เข้าทางฝ่ามือ สาธุ
สาธุ